สวัสดีครับ อยู่กับคลังเกษตร ฟาร์มนะครับ KW บวกนะครับมื้อนี้เราทำการ แช่ข้าวปลูกนะครับ เพื่อที่ คัด เม็ดลีบ สิ่งเจือปนนะครับนี่เห็นบ่ พวกเม็ดลีบเป็นหยังนะครับ ด้วยการใส่น้ำนะครับ มันก็ข้น เม็ดมันลีบหรือพวกเศษเฟี้ยงเศษหยังนะครับ มันก็สิ ลอยขึ้นมาครับก็จะตักออกนะครับ เพื่อที่ ข้าวปลูกเข้าสี ได้เมล็ดที่สมบูรณ์เต็มที่นะครับบ่ว่าสิไปเฮ็ดหน้าว่านหน้าหยอดนะครับ หน้าดำนะครับสิไปก่อนสิไปตกกาหรือก่อนสิไปว่านหรือก่อนสิไปหยอดนะครับเฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับ เฮาสิได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ เห็นบ่ครับตักออก เฮาสิได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ เมล็ดลีบเมล็ดเสียหาย สิ่งเจือปนมันสิบ่มีนะครับ ผู้ละคนขี้คร้านเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดจังซี่นะครับเอาไปหว่านเลยจังซี่ครับสำหรับผมสิเฮ็ดหน้าหยอดนะครับ คือเฮาแช่น้ำ แล้วก็ เอาไปตากนะครับ ตากให้มันแห้งแล้วค่อยไปหยอดนะครับ เพราะว่าคันเอาไปหยอดตอนเปียกมันสิบ่ลงนะครับ คันหว่านก็แช่น้ำแล้วไปหว่านเลยก็ได้ครับ บ่ต้องตากก็ได้ครับแช่น้ำคัดพวกนี้ออกพวกสิ่งเจือปนออกนะครับ ไปหว่านรับรองออกทุกเม็ดครับ การเฮ็ดแบบนี้ครับ สำหรับคนที่ ขี้คร้านนะครับ หน้าว่านก็ตักไปว่านเลย หรือ ข้าวปลูกที่เราซื้อมาเนี่ยครับซื้อเมล็ดพันธุ์มาจาก กรมการข้าวหรือจากบริษัทห้างร้านต่าง ๆ นะครับ ที่เขาใส่ยามาแล้ว เขาก็คัดได้ครับ เพื่อที่ได้เมล็ดที่สมบูรณ์มันจะมีเม็ดที่มันบ่เต็มนะครับพอแช่น้ำแล้วเม็ดมันจะเป็นเม็ดลีบมันจะลอยขึ้นมา เราก็คัดออกนะครับ อันนี้ปีนี้ที่ทดลองเบิ่งนะครับ เพราะว่า อันนี้คือกข6ต้นเตี้ยนานหาเก้านะครับ มันเป็นลูกผสมระหว่างนะไอ้เขากหกกับข้าวเจ้าหอมนิลนะครับ อันนี้เป็นเขาปีที่สองครับ เขาปีแรกเนี่ยเขาซื้อเมล็ดพันธุ์มา ว่าผมเคยเห็นแล้ว มันปีสองมันจะเป็นต้นต่ำต้นสูง แล้วมันจะมีไอ้ มันสิสอดข้าวเจ้าไหมครับเพราะมันลูกผสมมันจะมีสอดข้าวเจ้าอยู่เป็นต้นต่ำต้นสูงต้นสูงสูงจะเป็นสอดข้าวเจ้านะครับ พวกมันสีขาวๆนะครับ ผมเคยเห็นแล้ว ทีนี้จะลองมึงอีกที่หนึ่งครับ ลองมึงว่ามัน เป็นการพัฒนาพันธุ์ที่สมบูรณ์หรือยังนะครับ ที่ลองเบิ่งนะครับ ข้อดีของมันก็คือกข6ต้นเตี้ยเนี่ยมันบ่ล่มครับ แต่ผมก็สิมีข้อเสียบอกอยู่ครับ ข้อเสียก็คือ รู้สึกว่าเม็ดลีบมันสิหลายกว่ากข6ธรรมดานะครับ ยามเฮามาแช่น้ำนะครับ มันเป็นเม็ดลีบซะส่วนหลายนะครับ ส่วนมากเม็ดลีบหรือเม็ดไอ้ที่บ่สมบูรณ์ เม็ดคือเครื่องกลางๆ เขาเอิ้น บ้านผมเอิ้นข้าวหมากกลาง มันสิออกเม็ดขาวๆนะครับ ผมก็เลยคัดเบิ่งปีนี้ คัดน้ำเบิ่งว่าเอาเม็ด เลือกอันเม็ดที่มันลีบที่มันขาวๆนั่นออก ครับ มันจะมีต้นต่ำต้นสูงบ่นะครับ นี่คือการทดลองของเรา การเฮ็ดนาของคลังเกษตรนะครับ ปีนี้จะเป็นนาหยอดนะครับ โดยใช้เครื่องหยอดห้าแถวนะครับ ติดกับเครื่องรถไถนะครับ การหยอดจะเป็นการหยอดสองรอบนะครับ ไล่ตรงกับไล่ยาวกับไล่ขวางนะครับ เพื่อที่ผู้ลางคนเพิ่นว่า คันหยอดถี่หลาย ต้นข้าวสิบ่แตกกอนะครับ ก็แม่นอยู่ครับ แต่ว่าที่ผมหยอดถี่นี่ ผมอยากเฮ็ดคือช่องไฟในการเกิดหญ้านี่มันน้อยลงนะครับ คือคล้ายๆหน้าหว่านเลยครับ ปีที่แล้วผมหยอดข้าวหอมมะลินะครับ รู้สึกว่า 12 ไร่ก็รู้สึกว่าได้ผลดีอยู่ครับ ปีนี้สิหยอดเบิดท่งครับ ปีนี้สิใส่ข้าวสามพันธุ์นะครับ สิมีตัวนี้ครับ น่าน 59 นะครับ กข6ต้นเตี้ยนี่ครับ แล้วก็หอมมะลินะครับ หอมมะลินี่ใส่ 3 ไร่ครับ ตัวนี้ใส่ 8 ไร่ครับ แล้วก็อีก 9 ไร่นี่สิใส่ กข15นะครับ ก็คือข้าวเจ้ากข15นะครับ สาเหตุที่ผมใส่ กข15เพราะว่า กข15มันสิออกก่อนมะลิแม่นบ่ครับ แล้วบัดที่นี่บ้านผมเป็นจังซี่ครับ กข15ข้าวเจ้านี่ พอออกมาข้าวสดนี่ ราคามันสิดีกว่าข้าวมะลินะครับ เพราะมันออกก่อน ราคาไอ้ร้านรับซื้อราคาสูงกว่านะครับ พอข้าวมะลิออกมานี่ ข้าวดิบนี่ ราคาถูกกว่าข้าว กข15ผมก็เลยเฮ็ดมะลิไว้กินแค่ 3 ไร่นะครับ ที่เหลือก็ กข15เนี่ยสิขายดิบเพื่อลดไอ้การทำงานก็คือการตากข้าวนะครับ เพื่อลดการตากข้าว เพื่อสิตากข้าวน้อยๆลงนะครับ เพราะว่าเฮาก็สิขายดิบ ส่วนไอ้ข้าว กข15เฮาสิขายดิบ เฮาสิบ่ตากนะครับ ก็สิยามนั่นก็สิไปคัดเอาพันธุ์อยู่ครับ เพราะผมไปซื้อพันธุ์มา ปีนี้พอนาบ่เคย นาแต่ก่อนก็ใส่อยู่ครับ หลายปีแล้วผมบ่ได้ใส่ กข15นี่ปีนี้ก็มีความคิดว่าสิใส่ เลยใส่ข้าวเจ้า ไอ้ข้าวเจ้าเบียร์ไหมครับกข21นะครับ21หรือ23นี่แหละ ข้าวเจ้าเจ้าบ้านผมก็เอิ้นข้าวเจ้าเบียร์มันสิดอนะครับ เจ้าดอก็ได้ราคาดีครับขายดิบราคาดี ตกกิโลละ15 บาท จะ มื้อละ180จังซี่190จังซี่แต่ว่าปัญหาคือหน้าผมเป็นหน้าลุ่มใส่แล้ว ที่จริงมันก็มักน้ำครับ หน้าลุ่มแบบนี้มัน ไอ้ เฮาบ่ได้เสี่ยงไหมครับ เสี่ยงให้งัวไหมครับ พอเกี่ยวแล้วบัดนี้มันเน่านะครับเฟียงมันเน่าพอน้ำเขายังเปลงบ่ออกนะครับน้ำมันเกี่ยวประมาณเดือนกันยา ไปปลายกันยานะครับน้ำมันยังหลายอยู่นะครับหน้าผม ผมก็เลยตัดปัญหาใส่กข15นะครับ แต่ลองเบิ่งครับเฮ็ดนานี่ เฮ็ดนาว่าปีหน้าไปข้าว่าปีฮื้อนะครับอันผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า เปลี่ยนไปเรื่อยครับปรับปรุงไปเรื่อยครับจนกว่าสิมันลงตัวครับ ปกติก็เฮ็ดนาดำครับ แต่ว่าด้วย ต้นทุนด้วยหยังมันสูง ก็ลดต้นทุนครับเพราะว่าเรามีอุปกรณ์เอง มีเครื่องหยอดมีรถไถเองเราก็สิลด เติมแต่น้ำมันนะครับ ก็เอาเงินส่วนนั้นไปจ้างเขาตัดหรือซื้อปุ๋ยนะครับ มาใส่ดีกว่านะครับ ไปนาดำก็20ไร่ก็ตกอยู่ประมาณ20ไร่ลกกาอยู่ 2,000ตีว่า2,500มัดนะครับ มัดละ4 บาท ก็หมื่นนะครับค่าลกกา หมื่นนะครับจ้างเขาลกกานี่ค่าดำก็ ตีว่า มือละ20คน2 มื้อ นะครับก็8,000ครับเครื่องมือได้ครับเครื่องมือ200ครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวปีนี้บ่จักว่าสิราคาใดครับ ก็ตกเกือบ20,000ครับ ตีว่า20,000นะครับค่าดำค่าลกกา บัดนี้ค่าปุ๋ยค่าหยังอีกเด้ครับบัดนี้ค่าน้ำมันเด้บัดนี้ คันว่าเฮามาหยอดนะครับ มันก็ลดต้นทุนลงมาครับเฮาก็เติมน้ำมันแค่1,100ปั่น บ่เกิน1,500ครับค่าน้ำมันแล้วก็หยอดนะครับแล้วก็จ้างตัดนี่ตกไร่ละ300ครับ300ของ6,000นั่นครับแค่นั้นนะครับเอาเงินส่วนต่างนี่ไปซื้อปุ๋ยดีกว่าครับคันบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าเพราะว่า คันเฮาหยอดทันนี่น้ำมันมาเฮาก็ตึงน้ำได้ตึงน้ำได้แล้วเฮาตัดนะครับตัดให้มันน้ำมันท่วมหญ้านะครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่แก้บ่ตกก็คือหญ้าเขานกนะครับ มันเป็นเขาชนิดหนึ่งเขาป่าครับ เขามีหางนะครับ เป็นเขาโบราณเขาป่านะครับเขาเอิ้นหญ้าเขานกครับ มันจะเกิด เอายาฆ่าหญ้าก็บ่ตายได้ครับคันหญ้านี่ตายเขาก็ตายครับ เพราะมันเป็นตระกูลเดียวกันครับกับเขา ปัญหาบ้านแถวบ้านผมมีหลายครับ ทุ่มนาหว่านครับปีนี้ผมสิทดลองว่าผมดำมาหลายปีแล้ว มันยังสิเกิดบ่นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งเอาครับ หลังจากเขาคัดออกเบิดแล้วนะครับ เห็นบ่ครับ สิบ่มีเม็ดไอ้อันนั้นเลย สิบ่มีเม็ดลีบเม็ดบ่สมบูรณ์เลยครับ แล้วก็ขี้เหงื่อขี้หยังมันก็สิออกครับ ก็สิงามครับ พยายามเราไปหว่านไปหยอดไปตกกล้ามันก็สิดี คันตกกล้านี่เขาสิแช่ไว้ 2 คืนครับ แช่ไว้ 2 คืน แล้วบัดนี้แช่ 2 คืนแล้วก็เอาขึ้นครับ เอาขึ้นใส่กระสอบที่มันสามารถระบายอากาศได้ เอาไปไว้ในฮ่มอีก 2 คืนครับ เพื่อที่ให้มันแตกตา แล้วค่อยไปตกกล้าครับ นะครับ เราจะมาเบิ่งการหยอดนะครับเด้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตเฮ็ดเวียกก่อนครับ สวัสดีครับ